สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเพิ่งได้รองเท้าคู่ใหม่มา จะบอกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่สั่งแบรนด์รองเท้าจีน และเป็นคู่แรกในชีวิตของผมนะฮะ ก็คือ 361 Degree นะฮะ 1/2 Run 2.0 นะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า 361 Half Run 2.0 นะครับ โอเค จะบอกว่าไปดูรีวิวจากพี่ๆนะฮะ นักวิ่งใน YouTube นะครับผม ก็รู้สึกว่าน่าลองสั่งดูเนาะ เพราะว่าที่ผมได้มาจะบอกว่าราคาได้มาแค่ 1,100 กว่าบาท ใส่ส่วนลดหรือว่าใส่โค้ดต่างๆนะ ผมให้ไม่เกิน 1,500 คู่เนี้ย เรามาดูดีไซน์นะฮะรอบๆกันเลยนะครับ จะบอกว่าถูกใจมากนะฮะ ก็คือนี่เลย ที่ชอบที่ตัดสินใจเลยนะฮะ ก็คือตัวเนี้ยผมชอบความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะผ้าแบบเนี้ย เนี่ยมันจะโปร่งแสงโปร่งใสนะครับ และให้ความรู้สึกแบบว่าน่าจะระบายอากาศได้ดีนะฮะ ทั้งที่ตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นคนวิ่งไกลหรือว่าวิ่งนานอะไรขนาดนั้น ทุกวันเนี้ยเพิ่งเริ่มหัดวิ่งแล้วก็เต็มที่อ่ะได้ประมาณ 7-8 โล ผมก็รู้สึกภูมิใจแล้วนะฮะ โอเค เรามาดูหน้าตากันฮะ อ่ะ หันให้ดู นี้ด้านข้าง เห็นไหม ตรงนี้ แล้วก็จะมีนี่ ตัวอักษร มีตัวหนังสือเขาปึ๊บ ตัวเนี้ย พอมันโดนแสงนะฮะ มันจะมีความแบบว่าสะท้อนแสงเหมือนแมลงทับนะฮะ นี่ แล้วก็ข้างๆส่วนสูงนะฮะของพื้นเขาปึ๊บนะ มีความตรงนี้เชิดๆขึ้นมานะฮะ ประมาณนี้ อ่ะ ด้านหลัง เขียวๆนี่เป็นเชือกนะฮะ เอาไว้ดึงตอนใส่รองเท้า ประมาณไหนเห็นปึ๊บ เห็นไหม นั่นอยู่นะ ไม่ธรรมดานะฮะ นี่ สวยไหมด้านข้าง พื้น ด้านนี้ อัพ สวยไหมส่วนตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวแบบว่ามีความบุโฟมมานะฮะ ระดับหนึ่งเนาะ จะบอกว่าหนามันก็ไม่ได้หนาขนาดนั้น แล้วเมื่อกี้นะฮะผมลองใส่ดูก็รู้สึกว่ามันก็ล็อกตรงนี้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็ตัวลิ้นรองเท้าจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ไม่หนาไม่บางมากนะ นิ่มๆตึ๊ดนี่ จะบอกว่ารีวิวกันแบบเร็วๆนะครับผมไม่ได้มีความรู้เรื่องรองเท้ามากนะครับ แต่ก็รีวิวตามความรู้สึกจริงนะฮะ เป็นอาศัยว่าเป็นผู้บริโภคดีกว่าเนาะ ให้เพื่อนๆได้ลองดู นี่ insole นิ่มนะ ทำเป็นเล่น อันนี้น่าจะเป็นเฟล็กปะฟังเสียง ดี นะ พื้น detail ประมาณนี้ ได้ไหม สวยอยู่ทำเป็นเล่น โฟม น่าอยู่นะ เชือก เห็นไหม แล้วชอบ feel เชือกประมาณนี้เพราะว่าพอรัดแล้วอะแน่น มันมีความเป็นแบบ detail อะดูดิ ได้ไหม เออดี ทำเป็นเล่นเหอะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะคือเรื่องของไซส์ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นจะให้ดูทำไมนี่ 44 EUR USA 10 นะฮะแล้วก็ไซส์เซนติเมตรเป็น 270 ซึ่ง ตามปกติแล้วถ้าเป็นรองเท้าแบรนด์อย่างพวกแบบว่าที่ผมมีนะเป็น New Balance หรือว่า ASICS เนี่ย 44 EUR USA 10 เนี่ยจะเป็น 280 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นถ้าใครซื้อนะผมแนะนำให้ดูเป็นที่ EUR นะครับใครใส่ไซส์ไหน EUR ไหนสั่งไซส์นั้นอย่างเช่น 42 43 อะไรเงี้ยก็คือสั่งตามนั้นเลย แล้วก็ ใจผมอะจริงๆอะผมอยากได้ประมาณ 43.5 มันก็จะแบบว่าพอดีเหลือหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่พอได้มาเป็น 44 อ่ะ มันจะเหลือประมาณนี้ 1 นิ้วโป้งทาบ 1 นิ้วโป้งทาบประมาณนี้เลยมันจะเหลืออยู่ประมาณนี้เลยซึ่งผมก็ได้ลองแล้วก็โอเคมันก็ใส่สบายฮะแต่ว่าผมว่าถ้ามันอีกนิดนึงอ่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะอาศัยเป็นรัดเชือกให้แน่นขึ้นแล้วก็หรือว่าใส่ถุงเท้าให้หนาขึ้นก็ประมาณนั้น โอเคโดยรวมชอบดีสวย ดี จะบอกว่าดีดีบอกว่าดีหลายรอบแล้วนะแล้วก็ตอนนี้เหลือแค่ feeling ตอนไปวิ่งว่าจะเป็นยังไงนะฮะถ้าได้ไปวิ่งนะฮะอาจจะมีโอกาสได้มาทำคลิปแล้วก็มาบอกเพื่อนๆว่า feeling อ่ะมันเป็นยังไงนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะฮะไปก่อนครับบ๊ายบาย